ครับเพื่อนๆ ตอนเด็กๆเพื่อนๆอยากเป็นอะไรกันครับ เพื่อนๆคงตอบว่าอยากเป็นทหารตำรวจหมอใช่ไหมครับ แต่พอผมโตมา ผมได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เจออาชีพใหม่ๆมากมาย แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพเกี่ยวกับ อาชีพทางนิเทศศาสตร์นะครับ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความกล้าแสดงออกนะครับ เป็นอาชีพแบบนักแสดงแล้วก็ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ครับที่เป็นอาชีพยอดฮิตในตอนนี้ ก็คือความน่าสนใจของอาชีพนี้นะครับก็คือเป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้ดีนะว่าคุณต้องแลกกับความพยายามอย่างสูงครับ อาชีพที่ผมเรียกมาในวันนี้ก็คือก็คือ ยูทูบเบอร์สายกีฬาครับ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบดูกีฬาครับดูข่าวกีฬา แต่ว่าผมชอบเสพข่าวแนวสาย YouTube มากกว่าพวกข่าวในทีในทีวีครับเพราะในทีวีรู้สึกมันเป็นทางการอ่านแล้วมันดูน่าเบื่อครับ พอไปแบบ สาย YouTube ทำอ่านแบบเขามีการเล่นมุกเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลย ชอบที่จะดูฝั่ง YouTube มากกว่าเลยเป็นแรงบันดาลใจในการ ให้ผมอยากทำยูทูบเบอร์สายกีฬาครับ คุณสมบัติของการเป็นยูทูบเบอร์สายสปอร์ตหรือสายกีฬาครับหนึ่งก็คือแปลภาษาได้เก่งสองก็คือการพูดที่คล่องแคล่วไม่ตะกุกตะกักสามก็คือการที่คนดูต้องการอะไรจากเรานะครับเพราะว่าถ้าเราทำทำคลิปที่คนดูไม่ต้องการคนดูไม่ชอบยอดวิวก็จะตกนะครับสี่ครับก็คือการตัดต่อวิดีโอที่ดีเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยช่วยให้คลิปดูสนุกขึ้น ส่วนบุคลิกนะครับ บุคลิกภายนอกหรือภายในกล้าพูด กล้าพูดหน้ากล้องเป็นคนไม่ขี้อายสองก็คือเป็นคนที่ดูสนุกสนานสามก็คือมีทัศนคติที่เป็นกลางนะครับ อย่างเช่นเราให้ความเห็นด้านฟุตบอลนี้เราต้องเป็นกลางครับ เพราะว่าจะทำให้ community ของเรามันเสียได้ ยกตัวอย่างยูทูบเบอร์กีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือผมจะยกตัวอย่างก็คือขอบสนามนะครับ ก็คือขอบสนามเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเตะบอลมาพากย์เป็นคลิปตลกๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้น้ำเสียงที่ฮาตอนนั้นก็เป็นไวรัลครับ แล้วหลังจากนั้นมาขอบสนามก็เริ่มปรับตัวมาเป็นอ่านข่าวแบบอ่านข่าวกีฬาแบบแบบไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีลงข่าวกีฬาตามเพจตามอะไรครับทำให้เพจนี้เติบโตขึ้นมามากครับ หลังจากนั้นก็มีการเปิดสนามฟุตบอลเป็นของขอบสนามเองครับ ได้ขอบสนามเป็นแรงบันดาลใจครับ ความก้าวหน้าของอาชีพยูทูบเบอร์ของผมนะครับในอุดมคติของผมก็จะเป็นแบบว่าผมมีชื่อเสียงมากขึ้น ก็จะมีสปอนเซอร์ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ผมประสบความสำเร็จในด้านนี้เราก็จะมีชื่อเสียงไปต่อยอดในการทำแบรนด์ทำสินค้าประมาณนี้ครับผม